สวัสดีครับ ชาว CFM Suphanburi ทุกท่านนะครับ หรือชาวแฟนเพจ CFM ทุกคนนะครับ หรือชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเรา CFM Suphanburi ครับ วันนี้นะครับ อากาศดีอีกแล้วนะ วันนี้เรามากับเจ้าอ้วนบ๊อบครับ นี่ วันนี้ผมอยู่กับ Fat Bob ปี 2019 ครับ คันนี้นะครับเป็น Softail Fat Bob นะครับ ปี 2019 นะครับ สีส้ม เป็นสีที่เฉพาะปีนั้นเลยนะครับสีนี้นะครับ นี่ Fat Bob หล่อๆคันนี้นะครับ มาพร้อมหน้ากากนะครับ High Shark นะครับหน้ากากฉลามอ่ะ หน้ากากฉลาม นะครับคันนี้แล้วก็มาพร้อมกันล้มขับสไตล์นะครับและมีสปอตไลท์แล้วนะครับ มากับท่อ Long Shot นะครับ Vance and Hines Long Shot นะครับและใส่ชุดตุ๊กตา ขับสไตล์แบรนด์ระดับโลกระดับ rare item เข้าไป Arty Performance นะครับ รถคันนี้นะครับวิ่งมา 1431 กิโลนะครับลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู ปลอกแฮนด์เปลี่ยนหมดแล้วนะครับนี่ท่านผู้ชม ODI นะครับ แฮนด์ FM แล้วก็ตุ๊กตางานระดับโลก Arty Performance นะครับ พักเท้าหน้าก็งานระดับโลกครับ Arty Performance นะครับเป็น mini board นะครับ เสียงดูดุดุโหดๆเลยนะครับ Long Shot ถ้าใครสนใจเจ้า Fat Bob คันนี้นะครับเอาไปที่ราคา 659,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ผมอาร์ตี้ครับ 0875932222 หรือว่าเจ๊ติ๋ม 084-137-545 นะครับหรือจะติดต่อในแฟนเพจนะครับ Facebook นะพิมพ์เลย CFM Suphanburi นะครับสามารถ เงินสดได้นะครับไฟแนนซ์ก็มีนะครับร้านเรา ดาวขั้นต่ำ 20% นะครับผ่อนได้มากสุดถึง 60 งวดนั่นเอง นี่สนใจทักหาเรานะครับเพราะเรื่องฮาร์เลย์มันต้อง CFM Suphanburi เท่านั้นอยู่แล้วนะครับ อยากจะหล่อในขี่ Fat Bob เลยหล่อแน่นะครับใครที่ติดตามคลิปผมอยู่ผมขี่แดงก็รู้อยู่ว่าหล่อแค่ไหนนะอันนี้อีส้ม <laughs> นี่ นะครับสนใจทักมานะครับ โทรมาในเบอร์ที่ให้ไว้หรือจะทักมาในแฟนเพจนะครับและถ้าอยากมาชมตัวจริงนะครับพิมพ์ Google Map CFM Suphanburi นะครับสามารถมาลองขี่นะครับคล่อมลูบไล้คลำได้หมดทุกกรณีนะครับ ที่ CFM Suphanburi นะครับพิมพ์ Google Map CFM Suphanburi เขาก็จะพาท่านมาถึงตรงนี้เลยนะครับมาหาเราครบวงจรจบที่เดียวนะครับทั้งรถ อะไหล่ service อาหารมีครบจบที่เดียวนะครับ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์อีก 5 เดือนด้วย warranty รถเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะครับร้านเรา ถ้าสนใจโทรมาทักกันเข้ามานะครับอย่าช้าเพราะรถสวยๆแบบนี้อาจจะอยู่ไม่นานไม่ถึงมือคุณถ้าคุณชอบแล้วอย่าคิดลังเลให้ทักมาหาเรา CFM Suphanburi เรื่องฮาร์เลย์ต้องที่นี่ที่เดียวนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ